วันนี้เวลา 17:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพระธรรมธีรราชมหามุนีณเมรุชั่วคราววัดระฆังโฆสิตารามเขตบางกอกน้อยพระธรรมธีรราชมหามุนีนามเดิมว่าเที่ยงชูกระโทกเกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2478 ที่บ้านดอนชมพูตำบลบิงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาโยมบิดาชื่อนายโปยโยมมารดาชื่อนางศรีชูกระโทกหลังเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้มาบวชเป็นสามเณรที่วัดสมรายตำบลหนองจบกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยมีพระครูพรหมวิหารีเป็นพระอุปัชฌาย์ และจากนั้นเจ้าอาวาสวัดสมรายได้ส่งไปฝากเรียนที่วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมและได้เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2501 ที่วัดบ้านดอนชมพูตำบลบิงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาโดยมีพระครูพินิจยติกรรมวัดใหม่สุนทรอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาเป็นพระอุปัชฌาย์หลังจากจำพรรษาอยู่ 2 ปีได้กลับมาที่วัดระฆังโฆสิตารามเพื่อศึกษาพระธรรมบาลีจนสามารถสอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยคเป็นพระนักการศึกษาวิทยากรเผยแผ่อบรมและพระธรรมกถึกเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมสำนักเรียนวัดระฆังโฆสิตารามกรรมการตรวจบาลีสนามหลวงและธรรมสนามหลวงและเป็นผู้อำนวยการอภิธรรมมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยวัดระฆังโฆสิตารามรวมทั้งเป็นพระนักปกครองในปี 2515 ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามปี 2536 เป็นเจ้าคณะภาค 11 ในปี 2550 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม พระธรรมธีรราชมหามุนีมีความสามารถในการเขียนกวีธรรมสาธกหรือกลอนธรรมะมีผลงานเป็นจำนวนมากที่สร้างชื่อเสียงเป็นคติธรรมให้กับพุทธศาสนิกชนนอกจากนี้ยังเป็นพระผู้ใหญ่ที่ได้รับการยกย่องว่ามีจริยวัตรงดงามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีลูกศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเคารพนับถือจำนวนมาก พระธรรมธีรราชมหามุนีมรณภาพเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2564 สิริอายุ 85 ปี พรรษา 63